เดี๋ยวเรามาทวนสูตรกันอีกครั้งหนึ่งดีไหมคะอาจารย์
ค่ะ ในส่วนผสมที่ใช้นะคะ
ค่ะ ส่วนผสมนะคะแป้งจี่เผือกนะคะ จะมีแป้งข้าวเหนียวนะคะหนึ่งร้อยกรัมค่ะมะพร้าวทึนทึกขูดฝอยหนึ่งร้อยกรัม
ค่ะ
แล้วก็ขูดเป็นเส้นอีกหนึ่งร้อยกรัม น้ำตาลปี๊บนะคะแปดสิบถึงเก้าสิบกรัม
การนี้ชิมดูนะคะว่าชอบหวานขนาดไหน
ค่ะ เผือกขูดเส้นนะคะคือเส้นฝอยบางๆนะคะหนึ่งร้อยกรัมน้ำตาลทรายสามช้อนโต๊ะ เกลือป่น เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาแล้วก็หัวกะทิข้นนะคะเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยค่ะผสมส่วนผสมทั้งหมดนะคะลงไปในโถนะคะชามแล้วก็คนให้เข้ากัน จนกว่าน้ำตาลจะละลายนะคะ คนสักพักหนึ่งแล้วก็ให้แป้งน้ำตาลแล้วก็ส่วนผสมทุกชนิดนะคะเข้ากันดีแล้วแล้วก็นำมาจี่ในกระทะนะคะ
ค่ะ
โดยใช้ช้อนทานข้าวนะคะช้อนโต๊ะถ้าอยากได้เป็นชิ้นใหญ่หน่อยก็ใช้ช้อนข้าวนะคะ
ค่ะ คือขนาดนี้แล้วแต่ท่านผู้ชม
ค่ะ
จะชอบนะคะถ้าท่านผู้ชมอยากจะจี่แบบธรรมดาแล้วก็ไม่ต้องนำมากดใส่พิมพ์ก็อาจจะไม่ต้องการคำใหญ่มากใช่ไหมคะ
ทำใหญ่มากค่ะ
ก็เอาคำเล็กๆนะคะก็ใช้ช้อนชานะคะแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมมีพิมพ์รูปต่างๆรูปหัวใจรูปกลมหรือว่ารูปดอกไม้อะไรอย่างนี้นะคะก็สามารถที่จะ
หัวใจลูก ค่ะ
ใช้ เอ่อเวลาจี่นะคะก็สามารถที่จะทำให้ใหญ่ขึ้นนิดนึงค่ะชิ้นใหญ่หน่อย
ชิ้นใหญ่หน่อยนะคะแล้วเดี๋ยวเรามากดใส่พิมพ์นะคะ
ค่ะ ชิ้นให้ใหญ่กว่าขนาดของพิมพ์
เดี๋ยวอันนี้สุกแล้วคราวหน้าเราจะทำชิ้นเล็กลงนะคะชิ้นละคำค่ะ
ค่ะ เวลาสุกนะคะถ้าท่านผู้ชมไม่แน่ใจอาจจะชิมดูก็ได้นะคะถ้าสุกเนี่ยแป้งก็จะ ไม่สากลิ้นนะคะเวลาที่กินนะคะ
ค่ะด้านในนะคะคือบีออกมาจะแห้งหน่อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ เวลาที่เรากัดดูนะคะหรือว่าชิมดูนะคะ หลังจากที่เราเคี้ยวนะคะจะไม่มีความแบบแป้งเหมือนกับว่าแป้งสากๆค่ะก็จะแสดงว่าสุกแล้วนะคะท่านผู้ชมอาจจะไม่แน่ใจเอ๊ะสุกหรือยังอะไรอย่างนี้นะคะที่สำ
สากๆ ค่ะ และวิธีการจี่นี่ต้องไฟอ่อนๆนะคะถ้าไฟแรงแล้วก็มะพร้าวไหม้เลยค่ะแล้วก็ด้านในแป้งก็จะไม่สุกนะคะ
ค่ะ ค่ะขนมจะไหม้ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะจี่อันเล็กต่อได้ ระหว่างนี้เดี๋ยวเรารอชุดนี้ให้สุกนะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะของขนมที่ได้นะคะก็จะ
ค่ะ
เป็นชิ้นนะคะ
จะเหลืองสีเหลืองเข้มนะคะ
ค่ะ ที่จริงแป้งขนมบ้าบิ่นกับแป้งจี่ก็จะมีส่วนผสมเหมือนกันเลยนะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นบ้าบิ่นโบราณอย่างนี้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นบ้าบิ่นสมัยใหม่ที่เขาทำใส่ถาดนะคะขายนะคะก็จะมีส่วนผสมของแป้งมันนะคะจะไม่ได้ใช้แป้งข้าวเหนียวทำ
ค่ะแล้วก็ใช้อบเอาใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วก็หน้าก็จะไปทาทาไข่แดงให้สวยนะคะแล้วก็อบ
นี่ถ้าเราจะแบบใช้จี่แบบคำเล็กๆนะคะทานเป็นคำๆแล้วก็ใช้ช้อนให้มันเล็กลงนิดนึง
ค่ะ ตักให้ให้น้อยลงนะคะแล้วก็ทำเป็นคำเล็กๆดูนะคะว่า
ให้น้อยลงค่ะ
ขนาดพอคำนะคะ
ค่ะ
ไหมคะว่าส่วนผสมก็ไม่ ไม่มีอะไรมากนะคะถ้าท่านผู้ชมสนใจนะคะถ้ามีอุปกรณ์อยู่อย่างกระทะเทฟลอนที่บ้านนะคะ
ค่ะ
เราก็ลองทำดูได้ค่ะนะคะถ้าเผือกนะคะก็อาจจะใช้ที่ขูดมะละกอนะคะ ขูดเบาๆมือแล้วก็ถ้าเส้นยาวเกินไปเราก็จะมาหั่นหรือมาสับได้นะคะ
ค่ะ
มะพร้าวทึนทึกนี่นะคะถ้าเราไม่ไปซื้อที่ตลาดที่เขาขูดมาแล้วนะคะเราไปซื้อมะพร้าวทึนทึกมาสักลูกหนึ่งนะคะแล้วก็ใช้มือแมวนะคะขูดแล้วก็นำมาไอ้ที่ขูดละเอียดนะคะหรือขูดฝอยเราก็เอามาหั่นให้มันเล็กๆก็ได้ค่ะส่วนที่ขูดเป็นเส้นนะคะเราก็ใช้มือแมวขูดได้เลยนะคะ เพราะสมัยนี้อุปกรณ์ขนมไทยบางอย่างนี้ก็ ไม่ได้มีนะคะ
ค่ะอย่างกระต่ายขูดมะพร้าวแบบนั่งนี่กลายเป็นของสะสมไปแล้วนะคะเดี๋ยวนี้
<laughs> ค่ะ บางคนอาจจะหรือว่าเด็กอาจจะไม่เคยเห็นนะคะ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะเหมือนเก้าอี้ทำไมมี <laughs> มีความคมอยู่ตรงหัวหัวเก้าอี้ด้วย
เดี๋ยวนี้ต้องหาดูตามพิพิธภัณฑ์ค่ะ
<laughs> อาจจะมี ตามชนบทเก่าๆนะคะบ้านที่เขายัง
ค่ะ
ยังมีอยู่นะคะอาจจะเป็นบ้านที่อยู่เป็นสวนหรือเป็นไร่เป็นนาอะไรอย่างที่เขาปลูกมะพร้าวใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็จะไม่ไม่ได้ไปซื้อมะพร้าวที่ตลาดนะคะก็จะ ใช้มะพร้าวแล้วก็ใช้กระต่ายขูดนะคะ นี่ค่ะถ้าคำเล็กๆนะคะก็จะมีขนาดเล็กลงนิดนึงนะคะแล้วก็มีขนาดพอคำนะคะท่านผู้ชมอาจจะดัดแปลงไปใส่เป็นน้ำใบเตยก็ได้ถ้าใช้แป้งจี่ที่มี ใช้แป้งข้าวเหนียวขาวนะคะแล้วก็ไม่ชอบทานเผือกนะคะเผื่อบางคนอาจจะไม่ชอบทานค่ะ
แพ้เผือกค่ะ
แล้วก็จะใช้น้ำใบเตยช่วยให้แป้งมีกลิ่นหอมนะคะหรือว่าอาจจะฝานข้าวโพดบางๆใส่ลงไปนะคะ
ค่ะ
นิดหน่อยนะคะก็ได้นะคะ นะคะลักษณะของ แป้งหรือขนมนะคะจะไม่ไม่เหลวเกินไปนะคะตักหยอดได้นะคะถ้าเหลวเกินนะคะหรือว่ากะทิมากนะคะเวลาหยอดแล้วนะคะก็จะเป็นส่วนของน้ำใช่ไหมคะก็จะไม่อยู่ทรงค่ะ
จะ จะแฉะนิดนึงค่ะ
แต่ขนมแป้งจี่เนี่ยนะคะก็จะไม่แข็งแล้วค่ะเพราะว่า สาเหตุที่ไม่แข็งเพราะว่าเราใส่มะพร้าวกับเผือกเนี่ยมากนะคะเราไม่ได้ใส่แป้งมากนะคะก็จะทำให้ขนมเนี่ย
มะพร้าว
ไม่แข็งมากอย่างบางที่นะคะถ้าทานแล้วอาจจะแข็งเพราะว่าเขาใส่ส่วนผสมเขามีแป้งมากไปนะคะก็จะทำให้ขนมเนี่ยมีความแข็ง เวลาที่ใช้ภาชนะที่ใช้กับกระทะเทฟลอนนะคะท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะคะต้องเป็นไม้ใช่ไหมคะ
ค่ะห้ามใช้โลหะนะคะเพราะว่าจะทำให้กระทะเป็นรอยขีดข่วนนะคะ
ล่ำค่ะ
หรือถ้าเราเคยใช้โลหะที่ขีดข่วนกระทะมากๆนะคะก็ควรจะทิ้งนะคะไม่ควรใช้ต่อไปเพราะว่า
กระทะเสียแล้วใช่ไหมคะมีสาร
จะมีสารเทฟลอนนะคะที่เขาเคลือบผิวกระทะอยู่อะค่ะซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะ
ค่ะ คือถ้า สารที่เคลือบไว้เนี่ยโดนรอยขูดขีดมันก็จะถลอกมันอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ควรใช้
ค่ะแล้วพอโดนความร้อนมันก็จะละลายออกมานะคะ
ค่ะ เวลาล้างก็เหมือนกันนะคะไม่ให้ใช้ฝอยขัดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช้ฟองน้ำนะคะ จะลองกดพิมพ์ดูไหมคะถาดนั้น
อ๋อค่ะ จะนำไปทำรูปร่างใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่ค่ะเราก็จะมีนะคะพิมพ์หัวใจหรือพิมพ์รูปกลมก็ได้นะคะก็จะกด นอกจากนี้นะคะก็ยังมีพิมพ์เป็นรูปอย่างอื่นอีกนะคะ
อาจจะมีพิมพ์เป็นการ์ตูนมิกกี้เมาส์นะคะ
ค่ะ
จะทำให้เด็กๆอยากทานนะคะรู้สึก เพราะขนมไทยเรานี่มีประโยชน์กว่าขนมกรุบกรอบนะคะ
ค่ะขนมถุงนะคะ
ค่ะขนมถุงนี่จะมีแต่เกลือนะคะซึ่งไม่ไม่ได้เป็นผลดีต่อสุขภาพแก่เด็กๆนะคะ
ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าปริมาณโซเดียมในขนมเนี่ยมันมากใช่ไหมคะเกลืออยู่ในเครื่องปรุงรสอะไรพวกนี้นะคะที่เขาใช้
ค่ะ
เค็มก็จะทำให้เด็กเนี่ยสุขภาพไม่ดีนะคะอาจจะเป็นโรค ไตได้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะกดนะคะโดยพิมพ์ ที่เป็นลักษณะ ทรงกลมหรือว่ารูปหัวใจก็ได้นะคะ
แต่เด็กๆรุ่นใหม่ก็ไม่ค่อยจักรู้จักขนมไทยนะคะ ผู้ปกครองก็ต้องหัดให้ให้เด็กทานค่ะ
ค่ะคือ คือเด็กอาจจะยังไม่เคยไม่เคยไม่เคยทานไงคะก็จะไม่รู้ว่าเป็นยังไงแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเอง
ไม่เคยเห็นนะคะ ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงด้วยค่ะ
ชอบหรือเปล่าใช่ค่ะ บางคนทานก็ชอบนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าขนมก็จะมีความหอมของมะพร้าวแล้วก็ของเผือกแล้วก็ มีความหวานมีความมันอยู่แล้วนะคะแล้วก็เป็นขนมที่ก็ไม่ได้แข็งอะไรมากนะคะก็นิ่มๆเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่รู้จักแล้วก็เลยไม่เคยทานก็เลยเอ๊ะไม่รู้เป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงอาจจะไม่น่าไม่น่าทานดูเอ้ยหน้าตาไม่เห็นสวยเหมือนขนมที่
ใช่ค่ะ
ที่ทั่วๆไปที่วางเลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหน้าตาไม่ดีเดี๋ยวเรามาหาพิมพ์มากดนะคะมาทำแบบให้ดูให้เขาสนใจขึ้น
ค่ะ แต่ขอบขอบเราก็ไม่ใช่ว่าทิ้งนะคะ เราก็ทานได้ค่ะ
ค่ะ อันนี้ให้แม่ทานค่ะอันสวยๆให้ลูก
ค่ะ
ที่จริงถ้าสมมติเราอยากให้เขาทานนะคะโดยเปลี่ยนแบบไม่อยากไม่อยากให้เขาทานขนมถุงมากเกินอะไรอย่างนี้นะคะเราก็ให้เขาทำด้วยนะคะเด็กนะคะเวลาที่เขาทำอะไรเนี่ย
ค่ะ เขาจะรู้สึกสนุกนะคะ ที่ได้ร่วมทำด้วย
เขาจะ ใช่ค่ะเขาจะเหมือนกับว่าฝีมือเขาเองต้องอร่อยอะไรอย่างนี้นะคะต้องอร่อยแต่เขาก็เลยอยากจะทานบางคนนี่ยังทำไม่ทันเสร็จเลยนะคะพอผสมเป็นแป้งดิบๆนะคะก็อยากจะทานซะแล้วนะคะคือเด็กๆเขาจะสนใจแล้วก็จะเป็นการฝึกเอาไว้นะคะฝึกให้เขารู้จักรับประทานของที่หลากหลายแล้วก็
ค่ะ ค่ะ มีประโยชน์นะคะ
ของค่ะให้เขารู้จักเลือกทานขึ้นนะคะไม่งั้นนะคะพอโตขึ้นนี่เขาจะเป็นคนที่ทานอะไร ยากใช่ไหมคะ
ยากค่ะเพราะเด็กสมัยนี้นะคะ ผักก็ไม่ชอบ ไอ้นั่นก็ไม่ชอบ ไอ้นี่ก็ไม่ชอบนะคะ
ค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นลักษณะที่ที่เราจะทำนะคะ หรือถ้าจะอยากจะใช้แบบคำเล็กๆนะคะเป็นธรรมชาติไม่ต้องมากดพิมพ์ก็ได้นะคะ นอกจากที่เราอาจจะกดเนี่ยในในกรณีที่เราอาจจะไป ทำเลี้ยงแขกใช่ไหมคะที่มานะคะไม่ใช่
ค่ะ
เออเอาไปทาน อะไรคู่กับน้ำชานะคะต้องเป็นแต่ขนมฝรั่งอะไรอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะคะขนมไทยเราก็สามารถทำได้
ค่ะ ขนมไทยเราก็ สามารถขึ้นโต๊ะรับแขกได้นะคะ
ค่ะ แต่ต้องทำให้สวยหรือว่าจัดให้ดูน่ารับประทานสักหน่อยนะคะ
ค่ะ เพราะว่าอาหารไทยกับขนมไทยนะคะ ความอร่อยมันจะอยู่ที่เราใช้ของสดทุกอย่างนะคะกะทิก็สด
ค่ะใช่
ก็มะพร้าวนี่ก็ขูดใหม่ เผือกก็สดนะคะ
ค่ะ
คือเราจะได้วิตามินจากตรงนี้ด้วยนะคะ
ค่ะได้คุณค่าทางอาหารจากความใหม่ๆนี่แหละค่ะจากการที่เป็นขนมที่เราสามารถที่จะหาอุปกรณ์หาเครื่องปรุงนะคะที่ใหม่ที่สดได้
โภชนาการด้วย ค่ะ
ค่ะอันเล็กก็จะมีขนาดพอคำก็น่ารักดีนะคะอันนี้เราก็ใช้ได้เลยนะคะ นะคะเวลาจี่ต้องใจเย็นนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าถ้าใช้ไฟแรงนะคะขนมก็จะไหม้แล้วก็จะไม่สุกนะคะแป้งจะไม่สุกแล้วก็จะไม่สวยด้วยนะคะ
ที่จริงเราเอาไปดัดแปลงเลี้ยงรับแขกนะคะ คือเราส่วนผสมทำไว้ให้นะคะ แล้วให้แขกจีกันเอง
ค่ะ <laughs> ทำไปรับประทานไปใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ แล้วก็คุยกันไปนะคะ น่าจะเป็นของหวานที่สนุกนะคะนี้
<laughs> ค่ะ จัดงานเลี้ยงกันเลยใช่ไหมคะให้เขามีส่วนร่วมในการทำด้วยเพราะว่าผสมนี่ผสมไม่ยากนะคะเตรียมง่าย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเราก็เตรียม เราเตรียมส่วนผสมไว้ใช่ไหมคะถึงเวลาเราก็ให้แขกจีกันเอง
ๆค่ะ ค่ะ ได้ทานของร้อนๆด้วยแล้วก็ใหม่ๆค่ะ
ใช่ค่ะฝีมือตัวเองด้วยค่ะจีเอง
อาจจะสนุกก็ได้นะคะในการจัดเลี้ยงวันนั้นนะคะ
ค่ะ
เพราะว่ามีกิจกรรมที่ทำนะคะ นอกจากนั่งคุยกันแล้วนะคะ ยังได้ลงมือทำด้วยนะคะ อย่างนั้นก็ต้องอาจจะใช้พวกเตาไฟฟ้าก็ได้นะคะ
ค่ะ
หรือว่าเตาแก๊สถังเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เตาถ่าน หรือเตาถ่านก็ได้นะคะ เตา เราก็ก่อไฟแล้วก็ใช้กระทะตั้งได้เหมือนกันกลางสนามนะคะ
ค่ะ ถ้าใช้เตาถ่านก็จะต้องใช้ขี้เถ้ากบนิดนึงค่ะ
กบหน่อยค่ะ
นะคะ เราก็จะจัดเลี้ยงแขกนะคะ เราก็ต้องมาใส่ภาชนะนะคะ ที่เหมาะสมนะคะ ที่จะเลี้ยง อย่างเช่นที่เราจัดมาในวันนี้นะคะ
ค่ะ
เลี้ยงเป็น
ชาหรือกาแฟนะคะ
ค่ะ กับแป้งจี่ที่เราทำนะคะ
ใช่ค่ะ
เราก็สามารถที่จะนำมาใช้เป็นอาหารทานคู่กับน้ำชากาแฟได้นะคะ จะเป็นอาหารว่างระหว่างมื้อก็ได้นะคะ ท่านผู้ชมลองทำดูนะคะ ขนมแป้งจี่นะคะ ว่า อร่อยเหมือนที่เราสองคนบอกไว้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าทำชิมกันแล้วนะคะ หลายๆคนก็จะชอบนะคะ ว่าไม่หวานนะคะ พอเราทำเองนี่เราสามารถที่จะ
กำหนดนะคะ ความหวานค่ะ
ค่ะทำรสชาติได้ตามที่เราชอบนะคะ
หรือถ้าบางคนชอบทานหวานนะคะ ก็อาจจะเพิ่มน้ำตาลไปเป็นร้อยกรัมนะคะ
ค่ะหนึ่งร้อยกรัม แต่ตอนนี้ก็ไม่อยากให้ท่านผู้ชมชอบหวานมากเกินไปนะคะ
ค่ะน้ำตาลแพงนะคะช่วงนี้
<laughs> อ๋อสาเหตุนี้มาจากน้ำตาลแพงใช่ไหมคะเพราะว่าทานหวานมากๆก็ไม่ค่อยดีกับสุขภาพด้วยนะคะ
ค่ะ ขาดตลาดด้วยค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเขาก็วิจัยกันมาว่าเดี๋ยวนี้เด็กนะคะจะติดทานหวานใช่ไหมคะ
ค่ะ
อยู่ที่การ
ติดหวานติดเค็มนะคะ
ฝึก ที่เราหาอยู่ที่การที่เราฝึกให้เขาทานนะคะถ้าเรา ฝึกให้เขากินของหวานมากๆนะคะเขาก็จะ ทานติดหวานนะคะ ต้องหัดเป็นคนอ่อนหวาน อย่าทานหวานมาก ดูสิคะดูพี่พี่สุแบบทำปาร์ตี้อยู่คนเดียวเลยนะคะ
ไม่ได้แพงอย่างเดียวนะคะขาดตลาดด้วยน้ำตาลช่วงนี้แล้วก็ตามร้านเขาจะเขียนไว้ว่าค่ะให้ซื้อได้ไม่เกินท่านละสองกิโลนะคะ
หายากด้วยใช่ไหมคะ อืม คราวนี้คนที่ทำขนมขายก็คงจะลำบากนิดนึงนะคะต้นทุนการผลิตคงจะราคาสูงขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่เป็นไรค่ะเราก็ต้องทำต่อไป
ค่ะ
นะคะท่านผู้ชมคะอย่าลืมนะคะว่าถ้าวันไหนที่ท่านผู้ชมมีเวลาหรือวันหยุดนะคะนึกอยากจะทำขนมนะคะที่ง่ายๆแล้วก็ทำสะดวกนะคะขนมแป้งจี่นะคะก็อาจจะเป็นขนมอย่างหนึ่งนะคะที่ท่านผู้ชมอาจจะไปลองทำดูนะคะว่าทำแล้วเนี่ยนะคะ จะสนุกเหมือนที่ดิฉันกับคุณสุภักดีบอกหรือเปล่านะคะว่าเด็กๆจะชอบไหมนะคะลองหากิจกรรมทำกันนะคะในครอบครัวนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะในการที่เราทำเองนะคะแล้วก็รับประทานด้วยกันนะคะจะมีความรู้สึกเป็นยังไงนะคะกับการที่เราไปซื้อมานะคะแล้วก็
ค่ะ
ซื้อมาทานอาจจะสะดวกง่ายนะคะแต่ว่าความภูมิใจนะคะที่ที่ได้ทำกิจกรรมด้วยกันหรือว่าความสนุกสนานนะคะก็อาจจะไม่มีนะคะ
อันนี้จะเป็นชิ้นเล็กนะคะพอดีคำเลย
ค่ะ ค่ะนี่นะคะก็จะเป็นชิ้นเล็กๆนะคะซึ่งเราก็ใช้ ทานได้เลยนะคะถ้าไม่มีพิมพ์เราก็ใช้ลักษณะอย่างนี้ก็ได้นี่ค่ะเป็นขนมแป้งจี่ที่เรานำมาเสนอของกับท่านผู้ชมนะคะในวันนี้นะคะ เป็นขนมที่ทำง่ายแล้วก็ทำสะดวกจริงๆค่ะนะคะท่านผู้ชมลองทำดูนะคะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมนะคะที่สนใจรายการนะคะแล้วก็สนใจที่จะสั่งซื้อหนังสือมานะคะก็คงหนังสือก็คงจะเสร็จประมาณเดือนมิถุนายนนะคะต้นต้นเดือนนะคะก็จะจัดส่งไปให้นะคะราคาก็ยังเป็นราคาเดิมนะคะคือเล่มละหนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมที่สนใจที่
ต้นเดือนนะคะ
อยากจะได้นะคะก็ติดต่อสั่งซื้อมาได้ค่ะนะคะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันกับคุณสุภักดีนะคะก็คงต้องลาท่านผู้ชมไปแล้วค่ะแล้วก็
ค่ะพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะเวลาเดียวกันค่ะ
ค่ะนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ